น้ำหยดสุดท้าย วัฏจักรของน้ำ เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสง แผดเผาไปทั่วท้องทะเล น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอ ลอยตัวสูงขึ้นไปในอากาศ จับตัวเป็นกลุ่มก้อนจนกลายเป็นก้อนเมฆขนาดใหญ่ และก้อนเมฆจะเกิดความร้อน วิ่งเข้าไปหาความเย็น เกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำ ตกลงมาบนพื้นโลก น้ำบางส่วนก็จะไหลลงแหล่งน้ำ บ้างก็ซึมลงดิน โดยมีรากไม้คอยอุ้มน้ำไว้เพื่อการชะลอน้ำ และการเดินทางของน้ำก็ได้เริ่มขึ้น น้ำเดินทางมาตามสายน้ำเล็กๆ ผ่านป่าเขาลำเนาไพร รวมเป็นสายน้ำใหญ่ สิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงผู้คนในเมือง ก็ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำร่วมกัน แต่เนื่องจากความมักง่ายและความรู้เท่าไม่ถึงการของมนุษย์ จึงเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสีย เช่น การปล่อยน้ำเสียของโรงงานอุตสาหกรรมโดยไม่มีการบำบัด การทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง นอกจากนี้ การที่มนุษย์ตัดไม้ทำลายป่า เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆ โดยมิได้คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นานวันเข้าพื้นที่ป่าไม้ก็ลดน้อยลงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภัยพิบัติขึ้นในประเทศไทย เมื่อถึงฤดูฝน ฝนที่ตกลงมาไม่มีต้นไม้คอยอุ้มน้ำ จึงเกิดน้ำป่าไหลหลาก จากนั้นน้ำก็จะไหลเข้าสู่เมือง ทำลายบ้านเมือง คนเมืองก็จะหาวิธีต่างๆ มาป้องกันน้ำที่จะไหลเข้าเมือง ส่งผลให้พื้นที่ชนบทไม่สามารถระบายน้ำที่ไหลมาจากต้นน้ำได้ เกิดเป็นปัญหาน้ำท่วม ทำลายพืชสวนไร่นาที่เป็นแหล่งอาหารของคนในประเทศ เมื่อถึงฤดูร้อน คนในชนบทเกิดความแห้งแล้งที่ยาวนาน พืชสวนไร่นาเสียหาย พืชและสัตว์ค่อยๆขาดน้ำจนตาย น้ำในแม่น้ำลำคลองก็เน่าเสีย ไม่สามารถนำมาใช้อุปโภคบริโภคได้ จึงเกิดภาวะขาดแคลนน้ำ พวกเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ โดยการไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง การติดตั้งถังบำบัดน้ำเสีย ก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำ การใช้น้ำอย่างประหยัด ใช้ทรัพยากรต่างๆอย่างรู้คุณค่า ไม่ตัดไม้ทำลายป่า และดูแลแหล่งต้นน้ำให้อยู่กับเราตลอดไป